เอาไม่เข้าเลย
โอ้โห ไงล่ะ
เลี้ยงไม่ได้โดนจับ
เอาอุ้ย
กิโลเนี่ย
โล
อุ้ยเฮียคกคักลกรู้
ไซส์สวยครับ
ไม่รู้จักรู้
เบ็ดกับตกน้ำเมื่อกี้นี่
พอ
โลว่า
โล3โล3ตัวนี้
สวยครับไซส์สวยครับ
โล3ขีด
โอ้ย้อนแสง
เขาเรียกอะไร
ดึงไม่เข้า
หมอบัตเตอร์ครับ
ใจเย็นใจเย็นนะครับคันนู้นครับ
ครับโอ้โหนี่กินไม่หยุดเลย
คันนี้คันแดง
กินย่นแล้วย่นแล้วย่นแล้วยนอะไรวัดเลย วัดเลย
เอาหนึ่งสอง
มันขยายพันธุ์ให้ทำเละที่กันเลย
หมดดิต่อไปป่านี่ก็หมด
กดเลย
เล่นมาได้ก็ต้อง
โอ้โห
กดไม่ได้กินได้
มันเล่นอมเข้าไปเลย
จานในลูกเบอร์เก้า
ปลา ผมบอกแล้วราคาคุย
กระตุกแล้วกระตุกแล้ววัดเลยเออ
เอาไปยังไงนะ
อยู่ไหมแล้ว
กินได้เดือน
โอ้กินดีจริงๆตัวนี้ยังไม่ทันแก่เลยครับมาอีกแล้วครับ
เอ้ามาอีกแล้วดิโอ้โหเย็น บังขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่ได้ไปในมัง
ดึงง่ายๆนะ
ตะเพียน
ฮะเอากระมัง
มัง
มังครับฝ่ามือครับไซกระมัง3ตัวแล้วครับกระมัง
แม่งแบ็คโอ้กระมัง
ไม่น่าลุ้นเลยต้องลุ้นแบบปกติ
ไร
ใจเย็นใจเย็น
เข้าเถอะ
ครับนี่ครับนี่ยังตีเบ็ดไม่หมดเลยนะครับตีเป็นบางส่วนครับ
เดี๋ยวนี้เราหมดฝีมือเป็นคนช้อนปลาไปแล้ว
ครับพ่อ
ตัว
ไม่เป็นไร คนช้อนปลานี่กดดันนะ
ถอนรุ่นเขาก็ได้
ได้ตัวเปล่า ฮะ ยอก
ไม่ตายเลยเมื่อกี้นี่ก็อย่างนี้แหละพี่
ตอดเก่งนี่นะ
ตอดเก่งอ่ะไอ้มังอ่ะ
อะไรแล้ว โอ้ยมังจริงด้วยพี่
เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะ
เอาให้ดูตามมาดิ
ไอโดไม่ตาม
ดูไม่ตามเหมือนตัวที่แล้วนะ
เฮียเอ้ยเขา เรียมไหนวะเนี่ย
โอ้ถ้าไซส์นี้ ถ้าตอนนี้ดูงับเหมือนตัวนั้นเนี่ยน่าจะได้ตัว
เออ กี้ว่าเห็นเลี่ยมแล้วนะ
ตะเพียนนะไม่ใช่กระมังนี่หว่า
กระมัง
กระมัง
ครับ
โอ้ย
เก็บสะสมกระมังไปเรื่อยครับ
มันก็เท่าเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้
อุ้ยสมกี้ใหญ่ฟ้า
เออเสียดายเลย
จะใช้ครีมไหม
ใช้เหยื่ออยู่ตั้งนาน
แสดงไอโดเริ่มไปแล้วมาไอมังเริ่มเข้าแล้ว
ยังไงครับไซส์
สะสมกระมังไปก่อนครับ
ไซส์โอเคครับไซส์ ใช้ได้
มีก็ มีได้ก็ไม่เง่าอะตอนเนี้ย
โอ้ลงไปทำไมต่ำแท้แล้วนี่ มันใส่ยากเพราะมันยาวอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ไหมโป นี่มันอย่างเงี้ย
มันยาวอยู่แล้วดูสิ
ผลงานตั้งแต่ เช้า
ดีดีครับดีถือว่าดี มาเรื่อย
ๆมาตัวตัวเวยโป้มือ
ใจอยู่ตรงนี้
ต้องกิน
เราดูต่อไป
3 ขีด
3 ขีด
ถ้าจะว้าว อยู่ป่ะ
3 ขีด
แป้งเก่า
ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่ง
ทำแล้วยัง
ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่ง
มีไฟเว้ยมีไฟเว้ยไม่มีไฟมีไฟ
มีสายไหม
มีไฟมีไฟ
มัง
อ๋อ
มังมัง ระวังนะ
โอ้มังใหญ่ด้วยครับ
ยกเลยพี่ยกเลย
ยกเลย
ยกไปได้ปากจะหลุดแล้ว
ยกโหย ไม่มีรุดหรอก เขาหน้าผากอย่างนั้น จับเอ็นนี่แกก็ยกมาแล้วจับเอ็น
สั้นๆหน่อย
เออยกมาจับเอ็นเออ อุ้ยตัวสวยด้วย
เดี๋ยว
ดู
เกี่ยวนอกเกี่ยวใน
ตัวสวยด้วย
กรรมการเช็คก่อนดิ
เกี่ยวนอกเกี่ยวใน
อ่ะแกะ
กรรมการสภาพนี้ปลามันกินหรือว่ามันเกี่ยวปลา
กินดูเนี่ย
ดูโอเคแล้วกรรมการมาให้ก็ให้
อ่ะวาง
โอเค
กรรมการให้นะครับ
ให้นะ
ลูกได้ไหมอ่ะไปดิเข้าเลยวางเบ็ดดิวางเบ็ดก่อน
กรรมการให้
กรรมการให้เหลือผ่าน
ผ่านร้อย
นี่สายดีด้วยตัวนี้
ปลามันได้ยังไงวะฮะของใจวะ
เฮ้ยดูไม่ติดนี่
นี่กี่ตัวเนี่ย
นี่ วันนี้มา
ตัวนี้ที่ได้มากี่ตัว
ระดับโป่งนั้นเลยครับโอ้โหนั่งกัน ระดับโป่งนั้นเลย
โป้ค่อยยายโป้
โอ้โหนี่ครับ ต้มยำนะ
ดับเลย แบตหมดดิ ดับเลย
ไปแล้วเลย
ตามมาเนี่ย
ชาร์จทำไมล่ะ ไม่มีแบตไม่ต้องเปิดหรอก
เดี๋ยวไปชาร์จก็เลย
บอกแล้วที่ให้ตัวละพันมันมากกว่าให้2,000เลย
ไม่มีเส้น
เลือดทั้งพ่อทั้งลูกแต่ห้ามหมด
ไปตามมาแล้ว
ปลาก็กิน
ยูโรเดี๋ยว
กินนะครับ
รถน้ำ
ระวังอันเนี้ยอันนี้เป็นเสียง
มานี่มานั่งตรงนี้
นี่ก่อนมานั่งแถวนี้ก่อนนะ เปียกนะ
นี่
ลุงจับเขามาใช่ไหมเขาต้องอ้อมไม่ใช่เกียรติเสียวมาแม่งหน้าแพงเขาอ้อม
ลูกตรงนี้
ผมมีมารยาทผมมีมารยาท
ใหญ่เนาะ น่าจะมาไม่ถึงหรอกพี่
กล้องเว้ยกล้องเว้ย
ครับไปโดเข้าแล้วครับพี่น้องครับ
มังตอดยิกเลย
โดว่าอะไร
เพี้ยน
มัง
ไอ้ตู
เกลื่อนเลยเขาไม่ปล่อยก่อนนะให้โดมันลงนะ
สงสารจ้าเลย
มังอีกแล้วครับผม
เอาละมั้ง
ไปทั้งฝูง
เยอะมากเยอะมากถือว่าเยอะมากเลยครับ
แล้วเอาไปไม่ใช่แล้วมา
นี่ของผมนี่หว่าใช่ป่ะ เออได้เว้ยเออเจอพันแล้วกู
คันตัวเองมันยังจำไม่ได้
กำลังชาร์จแบตเคิมๆอยู่เลย
คันไหมก๊อฟ
เมื่อกี้มัน
ของใหญ่มันเล็งแล้วอะไรวะ
ไม่ใหญ่หรอกถ้าใหญ่ไม่ปล่อยหรอกถ้าใหญ่เมื่อกี้งงลงไปแล้ว
ถ้าใหญ่ไม่ต้องคุย ยอกเนี่ยยอก
อันเนี้ยลงทุนให้พี่สาวตื่นตั้งแต่6 โมงไปเอา
ไอ้ฝั่งลงใส่ได้ตัวดีแล้วเสียงโวยโวยกันอยู่
เลยโวยเลยเลย
ครับ
เด็กตีน
อะไรนะพี่ต้อม
คนเริ่มมาแล้วครับ ดูดิ มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ได้ตัวเล็กเราต้องเฮดังๆว่า
เลย
โอ้หมดเลยกู
เอามันต้องกินกันแล้วครับพี่น้องครับ
น้ำแข็งไม่ไฟไหม กำมังเดียวครับท่าน
เอาเถอะอะไรก็ช่างมัน
น่าจะ
นี้นะ
ขอให้เข้าเถอะ
แม่ร้องเพลงแล้วจะวันนี้ได้ปลา
เดี๋ยวคืนนี้มันก็ร้องเพลงเมื่อคืนนะพ่อ
ตั้งแต่เนื้อเขาเขียนอยู่นั่นแหละ
คืนนี้มันจะร้องคาราโอเกะ
จะภาพหลักมังไว้แล้วครับท่าน
เอ๊ะมือหน่อย
เก็บแต้มไปเรื่อยเก็บแต้มไปเรื่อย
เก็บแต้มไปเรื่อยครับ วันนี้ก็ประมาณ10 กว่าแต้มแล้ว
เรือดีลำนี้ แพดีเว้ย ราคาไหม โอ้พี่แพรติดวะรักไว้ไหนอ่ะ
นี่ครับ
เนี่ยมันจะแพ้
กินห่างๆครับ
แต่ว่ามันจะอยู่ตามโซนนู้นโซนนู้นเดี๋ยวก็เปิดเพลงบึ้มบึ้มร้องเพลงกัน
โอ้ป่าเราก็เก็บหมด
ลากกลับหรือเปล่า
ลากไปขี้ขึ้นหรือเปล่า โอ้ มันมีผู้หญิงบ้าง
เร็วเร็วเร็วมาแล้วมาแล้ว
นิ่งไว้
เลยเลย
นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้
เจ็บไหม
ของใหญ่ ของใหญ่
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
นี่น่าจะเจอของใหญ่แล้ว
ลอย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 เอาเขาอีกมา
อาจารย์
อาการเป็น
ตัวเองจัง
อันนี้มาก
ปลาใหญ่หรือว่าคนใหญ่ครับ
คนปลา
โอ้
จานอัด
โอ้ใจจะวายเลย
ใช่มัน
เดี๋ยวก่อนนี้เป็นไงครับ
ขนาดนั้นแล้วว่ะ
พี่ใหญ่ครับ
มันจะ เบ็ดมันจะพุ่งลงน้ำมันพ่อ
พี่เจม
ตีโพตีโพ
โอ้โห
วัดออกสายมานี่
เอาคันนี้ออกคันนี้ออกคันนี้เอาคันนี้
ออกสายเลยออกสายเลย
มาตะก้า
เอาคันนี้ออกเร็วเร็ว
จานเด็ดอ่อนหน่อย
กูก็รอลุ้นตรงนี้แล้วว่าพวกมึง คือทั้งคืน โอ้น้อยเว้ยเพลงเมื่อกี้
ตอนนี้มา
ตอนนี้มาแล้วเว้ย ตอนนี้กำลังมาเว้ย
เอาคันนี้ออกคันเล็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 กเก็บคันเล็กหน่อยเก็บคันเล็กหน่อย
อะไรเห็นตัวยัง เห็นตัวยัง ไหวมาแล้ว ดึงเข้ามา
เอาเก็บคันเล็กนี่คันนั้นน่ะ
เนี่ยนี่
เต่ายังอยู่เนี่ย
ไม่พี่วัดไม่เปิดเบรกเลยล่ะ
ขาดแล้วเมื่อกี้มันเกี่ยวเนี่ย
ขาดเลย
โอ้
คันเล็กดึงแล้วติดอยู่คันอยู่เลย
เสียดายเลย มาแล้ว
ถึงแล้ว
ใหญ่ใหญ่มาแล้ว
ถึงแล้วด้วย
เกี่ยวคันนี้อยู่เมื่อกี้ดิ
เลกา ตายแล้วครับ ลาโลกแล้วครับแข่งแล้วครับต้องทำกินแล้วครับ ปลาชมพู่นี้เมนูจะทำเมนูอะไรตัวนี้
ลงทงไอ้ตัวเล็กเอาไว้ข้างหลังวะ
ฮะ วันนี้ทำเมนูอะไร
ราดพริก
ราดพริกนะ
เอาพริกราด
อ้าวรู้เรื่อง
ต้องบอกราดพริกมันจะไม่ใช่
เฮ้ยดึงมันดึงกลับเหรอ
โอ้ยแล้ว
โอ้ มึงกูบอก รับห่วงรับห่วงรับ
แม่งตัวใหญ่ด้วย
โอ้มันเป็นยังไงเนี่ย
แม่แก๊ก มันล้างออกไปแล้วนะต้อมนะ
มันเข้าตอเลย
มันจะกินช่วงนี้พกค้ำเนี่ย โอ้ทงจะดีใจนะดูของเราด้วยนะ
สายซ้ายสายขวาสายหน้า
สาย
พี่แอบพี่เลย
เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด
ติดตัวเล็กขาวสายขาวอ๋อติดนู่นนู่นนู่นคันเต่านู่นนู่นนู่นคันที่สามนี่นี่ขวา
เฮ้ยลงเร็วลงผมแวรุ่นแล้ว
ฮะ เฮ้ย กอไว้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  กอไว้โอ้โหตอนนี้กำลังกินวุ่น คันนี้กินตอนนี้กินวุ่นวายเลยครับ โอ้ยเอา ทางไหนดีเอาทางไหนดีเอาตรงนี้ก่อนละกันตรงนี้เพิ่งขึ้นมา โอ้นี่ครับกำมังครับ
ผ้า
ครับไซส์ดี
กำมังไซโล
ผ้าโยนทิ้งไหนแล้วโฟ
อ่ะเดี๋ยวตัดตอนตัวนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อน นั่นไอตัวนี้มาอีกแล้วครับ
โอ้ยกดปลาด้วยเร็ว
เอา เอา
บอกแล้วผม
เฮ้ยบอย พามันดับไปเป็นไรปะ เหรอ
ใครจะกดดูกดปุ่มไงอย่าไปกดปุ่มแดงนะ
กดสายมือ
มาแล้วครับมาแล้วครับสายมาแล้วครับสายมาแล้วสาย
เอาวันนี้ไปไหน
สายมาแล้วสาย
ไปตรงนู้นตรงนู้น
มาแล้ว
ตอนนี้กำลังเข้าครับกำลัง
สุดยอดครับ
กำลังเข้าครับกำลัง
ครับสุดยอดสุดยอดครับ
เอาคันนี้ครับคันนี้ว่าไงคันนี้ว่าไง
แค่นี้ก่อนครับแค่นี้ก่อน
ไม่
อ๋อตกใจ
ลง
ครับ
แรงไหมเจ็บโตดิ
ขาไม้ครับ
ช่วงประยุงขาไม้ครับมาอีกแล้วครับ
ครับตั้งแต่เช้าจนเย็นได้ตัวเดียว
ได้5 6ตัวเนี้ย
นี่ฮะ6ตัวนี้ มาแล้วครับโอ้โหขอดูปลาหน่อยขอจับ
นี่6ตัว6ตัว
จับปลาดูหน่อย
ตัวที่6ตัวที่6โอ้ตัวที่6
โอ้ย
นี่ตัวที่6
กำลังเคลื่อนสี่ครับ
ตัวที่6ตัวที่6
โอ้ตัวดีครับ
นับตอนไหนวะแกนับตอนไหนวะ1 2 3
ไอ้นี่หมอตะครับไง
อ๋อ
พี่เต่าครับพี่เต่าครับ
พี่เต่าครับนี่พี่เต่า
พี่เต่าอาบูครับพี่เต่าอาบู เต่าอาบูครับ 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 เต่าอาบูครับช้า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  ขอดูไซส์หน่อยขอดูไซส์หน่อย
ไม่ค่อยอยู่
จ่าเต่าขอดูไซส์หน่อย
มันเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ ครับ
มาแล้วครับ
ไอ้นี่ตัวที่8แล้วนะตะวินน่ะก้
กาก็มาแล้ว
กาดำมาแล้ว
กลางกินแล้วกลางกินแล้ว
มาพร้อมฝนครับโอ้โห ไม่ต้องสนใจครับเวลานี้
เป็นไงครับ
โอ้โห
ฉายาเขาเอ็นชมพูเจ้าของฉายาเอ็นชมพูครับ เป็นไง
กลางก็กินแล้วครับ
นี่เจ้าของฉายาเอ็นชมพู
โอเคครับ
ไปถึงด้านนั้นเลยดู
สายไม่ถนัดอะไรดีกว่า
จับนานนานคมมันนมแล้วยังไม่ยังเบี้ยว
ว่าได้
เบาวิวเลยอะ
เกมปิดบลูทูธให้พี่หน่อย
ให้กล้าพูดได้ไงประทงหู
ของผมแล้ว
ปลาสายตัวครับพี่ปลาสายตัวพี่ปลาสายตัวครับปลาสาย พี่ปลาสายตัวครับพี่ปลาสายครับพี่ปลาสายพี่ปลาสายพี่ปลาสาย
มาอีกแล้ว
มารีบดีเลยไม่คิดให้กูช่วยละหมาดแดงมาเลยโอ้โห
มีแต่กระมังก็
ได้
เราก็ลอย
ต้องฟังเนี้ยสองฟังเนี้ย
ไอ้เงือกด้วย
โอ้พันพ่อมันไม่ได้ติดปลาแล้ว ดูดิพันน่ะ
ก็ลอกเขามึงมาแกล้งไง
โอ้
เฮ้ยใจเย็นเกมปิดแกแล้วได้ด้วยเจมเดี๋ยว
มีแต่กระมังแล้วตอนนี้
ใจเย็นเจมรู้ด้วยเจม
โอ้โหกินกันดีดิยังไงแล้ว
เปิดปากแล้วโยนเลย ปลาตาย เปิดปากไว้เลย ฝั่งโน้นด้วย
เนี่ย
เจมเอากระบังมันดิ
โอ้ ครับพอกินมื้อเย็น
เดี๋ยวแป๊บ
บอกเลย2-3 ทุ่มไม่ต้องมา ตอนนี้มันหนีมันหัวค่ำ
เข้าเหมือน
โอเคมันจะมาตอมอย่างนี้เป็นธรรมดา
เมื่อกี้นี้ก็เลยต้องรีบวิ่งหน่อย
นี่ทำหมดเลยเหรอ
เอาเฉพาะคัดเอา เดี๋ยว เอาปลากระมัง
กระมังจริงอยู่ในกระมังเฮ้ย ไม่ต้องตกใจดิ
เดี๋ยวปลากระมังใส่กลับไป
กดมันก่อนดิกดมันลงไปก่อนดิโอ้นะเอามือแล้วกด
มือกดก็พอดี
นี่ก็กดไปอย่างนี้ก่อนไง
กล้าตะลุมพุก
อืม
กล้าตะลุมพุกครับ โอ้ดูไซส์ดิครับ ไซส์ใหญ่จริงๆไงใหญ่มาก
เก็บกระป๋องบุก
กินให้หมดเถอะ
ปลากระมังเลย
ตอนแรกผมจะไปไว้แล้ว
ลุงเข้าอยู่ลุง
มา
ดูลุง
ได้ยินเสียงแต่ว่าไม่คิดว่าคนเดิน
จ้า จ้าใส่
ทันแล้ว ใครเอ่ย
กระมัง
เนี่ยครับพี่ภูเนี่ยจานตันมาเลย
รอทานลุงย่าง
ทุรปลาอะไร
กระมังครับ
ก็เร็วกระมังอีกแล้ว
ทาที่ขา
อัดเลยจ้ะ
มันหมดตัวนี้เลย
จานรักเขาเลยจานไปไอจานเต่า
ผมครับผมเสร็จเราเรียกด้วยนะ
อะไรครับได้เลยค่ะ
อยู่ข้าวแล้ว
โอ้โหผมกำลังหุงข้าวอยู่ไหมป่า
อะไร
ผมกำลังหุงข้าวอยู่
อัดเบ็ดมาเลย
มันติ๊ก
กระมังอีกแล้วครับท่านผู้
แล้วจำเป็นเขาอัดมาด้วยจานเต่าอัดมาด้วย
จับมาก่อนจะปามก่อนปลดก่อนก็ได้
ง่ายไหม
กระมังอีกแล้วครับผม
ผ้าหน่อยครับ
เป็นกระมังได้กระมังเป็นกระมังแล้ว
ใครบ้างไหมครับ
โอเค
อยู่นี่
มีอีกหนึ่งกระชังครับ กระมังล้วนๆครับ
โอ้โห เอาอะไรเอาไอ้โดกระแยะโอ้กระแยงอะไรตัวขนาดนี้วะ เอาเปล่าไอ้โด
ไอ้นี่เป็น กระชังที่สองเนี่ย
กระชังที่สองแล้ว
กระชังที่สอง
คนละสีนะครับสีเขียวนี่เป็นสีดำ
กลับสายกลับฟ้า
ไม่ต้องห่วงครับ ดูฝั่งโน้นมีตายไหมไม่มี
ทอดไปผมก็
ไม่มีครับไม่มีครับ
ตายรอดหมด
ไม่มีไว้ทำกินเช้า
กินแล้วนอนอย่ากินเยอะ
กำมังครับ
ต้องสอนไหมได้กระป๋อง
แต่เช้าเลยครับ แต่เช้าครับ แต่เช้านะครับ กำมังใหญ่
ไปไหน ไปไหน
ย้อนตั้มกัน
รอด
ตามก่อนอ่ะ ไฟฉายมีอ่ะ
มังเช้าอ่ะ
ตี 5:52 นาที
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่วาง
โอ้โห กล้องมาแล้วกล้องมาแล้วแต่เช้าครับ ตี 5:52 นาทีครับ ทำงานแล้วครับ
มันอยู่แค่สองคันนี้
แหม
แป๊บนึง
โยนไม่ขวางงั้นอาจจะ
ไฟอะไฟไหนอะ
เอานี้ก่อนนี่คันนี้ก่อน
เครื่องจักรท
ปลาก่อนเจมส์ไฟยิบหน้าไฟเนี่ย
จับไว้ก่อน
ถ่ายรูปก่อน
เอาต้องยกให้มันขวาง
พี่เจมส์หยิบไฟหน่อยครับนั่นน่ะไฟหน้าโมเห็นปะ
แม่ผ้า
ไม่ใช่ไม่ได้เลยก็แล้ว
ถ่ายยัง
ถ่ายคลิปอยู่ในคลิปอยู่ครับ
อยู่ในคลิปใช่ไหมมาปลดเลย
โอ้นี่มา
ย
อดเลยไฟ
ของพี่หวางแก้เห็นไหมอันใหญ่อะ
นี่ครับ
ถ้า
ไฟโลแล้วก็
ผมใช่11 คนนี่ลุมกันเลย
สุดยอดเลยพี่ ของเขาใหญ่จริงครับ
โอเคไปเจม
อาจารย์เลย ตะกล้องประจำตัว
ทำงานแต่เช้าเลยครับ เพิ่งตีครับ
ตัวแล้วครับอีกตัวแล้วเช้า
นี่สูตรเหนียว
เยอะเยอะไม่รู้ตัว
สูตรเหนียวของไม่เลย
เป็นไงครับโอบอย
ทำงานตั้งแต่ตี 5เลย
ยอดครับ
ป๋า
ยอด ยอด
ครับได้ไปแล้วครับ
มันล้วนเลย
สวยสวย สวย
มาอีกแล้ว ตั้งแต่เช้ามานี่
เล่นหูน้องนึงเข้าแล้ว
เย็นใจเย็น
ตั้งแต่เช้านี่6-7 ตัวแล้ว ถ่ายทันมั้งไม่ถ่าย ไม่ทันมั้งครับ
หดไม่ทันแล้ว
ทันไหมเชวัต
เออบรรยากาศเช้านี้
น้องนึง
กำลังเรื่องของผม วัดกันแทบไม่ทันเลย
ขาดเลย แหม นี่วิธีเลยซ้ายมือซ้ายหรอก
นี่เขาเรียกว่าไล่ถึงหู
แต่เปี้ยบอกให้ไล่ถึงหู
นี่ครับบรรยากาศเช้าตื่นมาครับ
เปียบอกแล้วชิดฝ่ายถึงหูนะชิดฝ่ายจริงๆอ่ะ
เขาฝ่ายถึงหู
ฝ่ายแท้ ไล่ถึงหูจริง
เงียบไปครับเมื่อคืนพายุก็เข้าครับ
ถุงใบเล็กๆถุงอะไรก็ได้
อ้าวนี่ครับ
เยี่ยมหยิบถ้วยปลามาให้
แต่ยังไม่ได้ปลาใหญ่นะครับ
ถ้วยปลาน่ะ หยิบมาให้อาจารย์ด้วย
มาอีกหนึ่ง ใช่ครับลอกกลางนะครับมา
พิจิตรแต่ถ้าเรารู้ว่าเป็นตัวท่วงรถก็จะไปนั่งฟังเหรอ
ใส่ยังกับกำมังเลย
อยากจะพูดรู้เลย
ไม่เหมือนกับป๋องเลย เป็นกำมังเลย
ดีนะเป็นกระมังนะ
จะเป็นกระมังครับ
เฮ้ยตัวนี้แหละโอ้ เจมที่ช้อนเลยเร็ว
กำมังกินรัวๆ
กำมังถล่ม
กำมังถล่ม กำมังกระมังกระปงกระแป้ง
ข้ามไม่ข้ามโอ้ โหนาน
กระมงกระมังกระป๋องกระแป้งมาอีกหนึ่ง
ใกล้ขวาก่อน อ๋อเป็นไหน เอ๊ะตะกร้าไส้เดือนอยู่ไหนวะ
ผมเกี่ยวนี่
แล้ว
เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
อย่า
ใจเย็นๆเดี๋ยว
แล้ว
เฮ้ย ข้าเดี๋ยวข้าเร็ว เฮ้ย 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 โอ้ โหถ่ายอยู่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอ้ยปะตายปะตาย เร็ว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 ไม่โดน
กำมังใหญ่
โอ้ย ไอ้เย็ดมาเฮ้ย เฮ้ยกระชังหน้ากระปลาเว้ยไอ้เหี้ย
ไม้หักเราไม้หัก
โอ้โห เดี๋ยวหายหมดแล้ว
รอทางนี้
โอ้โห พี่ใหญ่ปลาไม่เท่าไรหรอกพี่ใหญ่ลองดิกระชังเนี่ย หนักกว่าปลาอีก บอกพี่ใหญ่แล้ว โอ้โห
โอ้ใหญ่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 
โอ้ จบเลยกับแฟนที่กู
นี่ตะเพียนเปล่า
แดงอีก
กระมังกระมัง
จบแล้ว
สายนี้โอ้โหได้เยอะเนี่ย
หมดเลย
อ้าวปลดหลุดแล้ว
ผมกาแฟหมดเลย กาแฟกันนิบ
กาแฟดิ
เอาเปิดหน่อยตะกร้า เปิดอันนี้หน่อย
โอ้โหสุดยอด
มาแล้วมาแล้ว
ผมจ้องมองอยู่
นี่ชงให้กินทั้งวันนะ
ไอ้พวกไอ้เจมันไม่ได้ถ่ายไม่ได้
สายนี้เพียบเลยยกสูงเลย ยกเลยเห็นกล้องเลย เอาใส่ก่อนก็ได้
ของเซวัตนี่เมื่อไรจะปล่อยไว้เนี่ย
โอ้โห ดูครับเพื่อน โอ้โห กำมังล้วนๆครับ
เอ้า ปั๊บเอ้า
ไป
เลยไปเลยตีต่อพี่ตั้มเลยไปไป ดูคนตัก เฮ้ยเขาตักเขาเร็วๆดิ เฮ้ย อ้าวจะเข้า ผิด
เอาดิเอาดิ เจ็บปล่อยปลาไปนะ
เอาไง
ผมว่าเลิกเล่นเถอะ
ไงกู
ผมว่าเลิกเล่นดีกว่า แม่ นะต้อมถ้าหลุดหมดเนี่ยหมดเลยนะไม่ต้องกินอะไรกันเลยนะ จะไม่มีอะไรไปกินกันที่บ้านเลยนะ
ใหญ่
แล้วก็จะโดน
เดี๋ยว
เมียด่าด้วยว่ามึงเอาปลาไปไหนหมด
อ๋อปล่อยไง
ไปครับ คัดปลาตายก่อนครับ
อ่ะไต่ต้อมครับนี่ไต่ต้อมเป็นไง ไต่ต้อมครับไต่ต้อม
เดี๋ยวคัดปลาตายทำกินก่อนครับ ไปครับ
โอเคนะพี่ใหญ่
โอเคครับ
สุดยอดครับสุดยอด
โอ้โหไต่ต้อมครับ
9 เมตรก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้ขาจะลองกับมีดอาคม ไม่ต้องแทงเข้านะ เอาเลย แทงเข้านะ
เดี๋ยวพี่อาจารย์เสือ
เอาปอกไปล้างเสื้อที่เลย
ครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วครับมื้อสุดท้ายจะได้เก็บของกลับครับ
ปากกระมังครับ
กระมังล้วนๆครับ
กระมังห่างเดียว
เล็กกระมังแปรรูป
อันนี้ห่างมันไม่มีห่างครับ
กระมังแปรรูป
อันนี้ตับชะโด
นี่แล้วก็
ตัวไม่ได้
แค่นี้พอครับ